หลายคนก็รู้สึกว่าการบริจาคเลือดมันเป็นเรื่องใหญ่เนาะมันเป็นเรื่องความเป็นความตาย บางคนก็บอกว่าทำไมไม่ไปปล่อยปลาแทน
โอ๊ย
ฮะ
<laughs> ดูวิธีคิดนะของความกลัวหรือ เพราะเขากำลังคิดว่านี่คือการทำบุญก็ไปบริจาคให้โรงเรียนสิทำไมต้องมาวุ่นวายกับการบริจาคเลือด
ก็ไปทำอย่างอื่นละ
มัน
นักหนาคนแบบนี้อะไรเงี้ย
ต้องกลับมาว่าคนแบบนี้
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เถียงไม่ออกเนาะก็แบบจะตอบยังไงดีวะ
เจอคำว่าคนแบบนี้แล้วผมก็ฟีลแบบอ้าว
นี่คือ ก็จะมี LGBT หลายคนบอก ฉันไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลย แต่ทำไมฉันถึงไปบริจาคเลือดไม่ได้อะฉันไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยนะ
อืม
แต่สภากาชาดบอกว่าป้องกันไว้ก่อน มันไม่คุ้มเพราะสภากาชาดเนี่ยก็ไปเอาตัวเลขสถิติที่ไปดูว่าเอาแล้วใครล่ะที่ติด HIV มากที่สุด ก็ไปพบว่าคนรักเพศเดียวกันติดมากกว่าต่างเพศ เขาก็เลยยึดเป็นตำรานี้เลยว่าเอางั้นฉันขอกันคนที่ติดเชื้อเยอะๆออกก่อน
ผมไม่ได้เป็นผู้ติดเชื้อ HIV เพราะผมเป็นเกย์
ถูก
ผมเป็นผู้ติดเชื้อ HIV เพราะผมมีเพศสัมพันธ์และไม่ได้ป้องกัน
ไม่ป้องกันทีนี้ในต่างประเทศอะค่ะที่เขาแบบเสรีมากๆอย่างเช่นมาลตาอะไรพวกเนี้ยค่ะเขามีกฎหมายยังไงอะคะ
คือเขาเนี่ยต้องเรียนรู้นะว่าเขาจะต้องไม่ไปเลเบลคนแต่เขาดูที่พฤติกรรม
อืม
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีเพศสัมพันธ์ในช่วงนี้แล้วไม่ได้สวมถุงยางมานะครับ
อืม
ก็ไม่ควรจะมาบริจาคเลือด
อา
เขาขออย่างนี้เขาขอระบบแบบนี้เลย
ครับ
ครับ
ขอให้คุณแบบมีความรับผิดชอบต่อสังคมหน่อย
ใช่ละเว้นไว้ถูก